ธรรมชาติของน้ำย่อมมีคลื่น คลื่นเป็นเพียงอาการของน้ำ เป็นเพียงกิริยาของน้ำ คลื่นไม่ได้มีอยู่จริง มีแต่น้ำที่มีอยู่จริง จิตของพวกเราก็เป็นเช่นนั้น จิตย่อมมีจิตตสังขารเป็นอาการเป็นกิริยา จิตตสังขารก็คือความคิดนึกอารมณ์ จิตตสังขารทำอะไรจิตไม่ได้ มันเป็นเพียงอาการของจิตไม่ได้มีตัวมีตนอยู่จริง แต่จิตประกอบไปด้วยอวิชชา คือการที่จิตไม่รู้ความจริง จิตมันเขลา จิตก็เลยไหลไปกับจิตตสังขาร ไหลไปกับความคิดนึกอารมณ์ วิธีแก้ก็คือให้เราตระหนักรู้ ให้เห็นว่าเรากำลังคิดนึก และมีอารมณ์ เมื่อเราพาจิตให้ตื่นรู้เห็นจิตตสังขารได้ จิตก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจ จนปล่อยวางการปรุงแต่งทั้งปวง จิตก็กลับมาบริสุทธิ์ดังเดิม